ดีทุกๆคนด้วยนะฮะ อืม กลับมาอยู่กันในเกม dan the man กันอีกแล้วนะครับผมฮะ part สี่ครับผมฮะ แป๊บนึงนะฮะ กดเข้ามาทางนี้ก่อน เอ่อ น่าจะเป็นเกมจากค่ายเดียวกันนะฮะ ฟุตนินจานี่น่าจะ เออดี โอเคครับผมฮะ เริ่มกันเลยครับผม เข้าทางซ้ายมือ ไป ลุยกันเลย สองทับสองฮะ หนึ่ง สอง สาม ลุย โอเคครับผม มาแล้ว ด่านที่สองทับสอง โอเคครับผม เดินมาลุยกันเลยครับผม ไป เฮ้ย เฮ้ย หมา อืม เราสามารถกระโดดเตะได้สองครั้งนะครับผมอะ นี่ไง อือหือ สองทับสอง มีศัตรูมาใหม่ครับผมฮะ เป็นหมาฮะ ศัตรูตัวใหม่ ฮุบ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  ไม่เห็นเก่งเลยอะ รู้สึกแบบเทพมากเลยตอนนี้ เราจะพยายามไม่เสียเลือดนะฮะ เราจะทำให้เสียเลือดให้น้อยที่สุดนะเพราะ ข้างหลังมีอะไรเปล่า รู้สึกมันจะมี อ่า มีจริงด้วย เอาละฮะ ลุยกันต่อ เราจะจัดการกับหมาพวกนั้นโดยการลงไปสู้กับมันครับผมฮะ ลุย ผมจะสู้กับหมาแล้วตอนนี้ อือหือ อือหือ ดาเมจช่างรุนแรง กระโดดเตะ เยี่ยม โอ้ ไหทองจะไม่ให้เงินมาเยอะกว่าไหธรรมดาครับผมฮะ โดดทิป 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 อือหือ โอเคฮะ ไปกันต่อ เราจะเดินไปตามเส้นทาง แล้วถ้ามีของลับผมก็จะ ถ้าอันไหนเก็บได้ก็เก็บฮะ ของลับอะ นั่นไง เห็นไหม อ่า สวย ของลับเก็บได้ก็ต้องเก็บครับผมอะ มีโอกาสต้องรีบฉวยออกมา โอ้ แย่ละ อือหือ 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 เปิดมาก็สู้เลย เปิดมาก็สู้เลย สวย อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องการเลือดฮะ เพราะตอนนี้คือเลือดเราเต็มนะฮะ แป๊บนึงครับผม โอเคฮะ ไป ลุยกันต่อ เฮ้ ฮึบกระโดดแพลตฟอร์ม เราจะเดินทางกันอย่างต่อเนื่องครับผมอะ บุ้ง เปิดมาก็สู้เลยนี่ อือหืออือ โอ้โหไอพวกหมาพวกนี้ กล้าโดดเตะ ทิปทิป ทิปเออนั่นแหละ ไม่ต้องมางง เอาเลยครับผมอะเก็บเงินก่อนนะผมไว้ up skill ตอนนี้ก็ up skill หนึ่งไปแล้วก็เหลือแค่ สามร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะที่เหลือไป up skill หมดแล้ว กระโดดไป โว้ มันต้องมีโฆษณาให้เราดูแน่ๆครับผมเพราะฉะนั้นเราจะข้าม ข้ามก่อนนะฮะ โอเคครับผมอะ ไปลุยกันต่อ เดินทางกันต่อเลย โอ้ไฟไฟ กะว่าวันนี้จะไม่เสียเลือดแล้วนะกะว่าวันนี้จะไม่เสียเลือดแล้วนะ อือหืออุ้ยเสียจนได้เออ เสียเลือดจนได้วันนี้ ไอ้นี่ก็ถึกเหลือเกิน ถึกมากไอ้ตัวเนี้ย ไอ้พวกนี้ โดดโดดเอ้ยอยาอยาอยา โอ้โหมันศัตรูมันเหมือนจะเก่งขึ้นศัตรูเหมือนจะเก่งขึ้น ศัตรูมันเก่งขึ้นครับผมหมาเหล็กครับผมหมาไซบอร์ก เก็บเงินแป๊บ เลือด มาสิไอ้หมาน้อย มาสิไอ้หมาน้อย เก็บเงินแป๊บ ปะเดินทางกันต่อ หมาเหรอหมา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 แล้วไง ไอ้นี่ก็มีปืนอีก กาโดเตะ อือหือเยี่ยมสวยเลย ไอ้นั่นก็มาหาเราไม่ได้ครับผมอะ ว่าไงพวกโอ้ย มันถึกครับผมอะเลือดเยอะเลือดเยอะ กว่าจะตายต้องตีหลายครั้งนะตัวเนี้ย ไปเดินทางกันต่อ ฮึบ อือหือยาฮู อือหืออือหือ นี่ไง อือหือ เตะม้าผมอะ แล้วผมรู้สึกเหมือนว่าข้างล่างจะมีของให้ผม อ่าใช่มีจริงๆด้วย ดาวกระจายสีแดงเหรอ ดาวกระจายระดับสุดยอดได้ไง ใช่ครับผมมันคือดาวกระจายระดับสุดยอดแต่ตอนนี้ผมยังใช้มันไม่ได้ จะสู้หรือจะต้องสู้แล้วล่ะ ปะลุยกันต่อ เราจะลุยกันต่อแบบยาวๆครับผมอะ เจอโฆษณาเราก็ต้องข้ามผมเพราะมันจะทำให้คลิปเรายาว ฮึบ ฮึบเฮ้ยข้างบน ไม่อยากได้ต้องทำไงอะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะข้ามโฆษณานะครับ ฮะผมปะกลับมาละ แวะร้านขายของซะหน่อย ผมต้องการเลือดนะตอนนี้ เราจะไม่เอาปืนนะผมแต่เราจะเอาเลือด ตรงนี้รู้สึกมันจะต้องต่อสู้ ให้ปืนแบบนี้ต้องสู้แน่ๆอ่าฮะเฮ้ย ตัวใหม่ตัวละครมาใหม่ ศัตรูมาใหม่เฮ้ย กระโดดเตะมันง่ายกว่าเยอะ อือหือไอ้พวกนี้มันติดเจ็ตมาสู้กับเราแล้วฮะ ติดเจ็ตแล้วคิดว่าเก่งมากไหมอะเพื่อนฮะ ไม่เห็นเก่งเลย ติดเจ็ตได้ก็เท่านั้นอะ แต่มันก็ drop เงินให้เราเยอะอยู่นะฮะ โดดถีบสองเท้า อือหือกระโดดเตะกระโดดเตะอืม งดงามเก็บเลือดแป๊บ เฮ้ยผมอยากไปหาเอาของผมอยากไปเอาของผมอยากไปเอาของ ของจ๋ามาแล้วเจ้า ฮึบฮึบเยี่ยม เงินเงินเงินจะเอาเงินไป up skill เอามานี่โอเคลุยกันต่อยูฮู บาย เมื่อเลือดเลือดเลือด ว้าเจ็บโว้ย โอ้โหเมฆมันอยู่แค่แป๊บเดียวครับผม ไปเก็บเงินแล้วก็ไปกันต่อ ข้ามโฆษณา โอเคครับผมอะกลับมาละไป อือหือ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  ทำตัวเป็นสปาร์ตา มันเป็นแค่ทหารธรรมดาธรรมดา โอ้โห เจ็บ เจ็บเหลือเกิน อือหือ ห้ามตกไฟเด็ดขาดเพราะ damage ไฟมันแรงมากครับผม ดาวกระจายสีแดงอีกแล้ว เราเห็นดาวกระจายสีแดงกันอีกแล้วไปตกไฟซะเถอะเราเนี่ยตกไฟได้หลายครั้งครับผมแต่ฝั่งมันอะตกไฟได้แค่ครั้งเดียวครับผม จงตายไปกับเปลวไฟซะเถอะพวกเอ่อนั่นแหละ เงี้ยว ข้างบนเหมือนจะไปต่อได้ จะไปทางนี้หรือไปทางนี้ดี แง่ทองทางนี้อยู่แล้ว เยี่ยม เออ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โดดไป เจอตัวโล่ อือ อือหือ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 โอ้ double ไปลุยกันต่อ แอปเปิล ยาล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 า ข้างบนเหมือนเห็นบางอย่าง อือหืออือหือ อือหืออือหือ เอาละครับผม อยากได้ของอ่ะมันเอาไม่ได้อะทำไงอ่ะ อ้าว อ้าวเจ๋ง อือหือกะว่าจะไม่ได้ของซะแล้ววันนี้ เว้ย เร็ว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 มันมีจังหวะเวลาของมัน เอาละข้ามโฆษณา โอเคครับผม เดินทางกันต่อ ในร้านค้ามีอะไรไหมเอ่ย ไม่เอาอะเลือดยังเยอะอยู่ ใช้ดาวกระจายสีแดงดีกว่าครับผม เผื่อ damage มันแรง อ่าหาย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย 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 หมา ใจเย็นน้องหมา ไม่รู้ พ่อฮะ พ่อ กินบัวลอยปะครับพ่อ โอเคครับผมอะเก็บหายแป๊บ ฮึบ ป้าย ถ้าโดนจะเป็นไร โอ้ยเจ็บสิ อย่าอย่าอย่ามารุม เฮ้ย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  โอ้โห มันมีการกระโดดเกาะด้วย ให้ตายเถอะ ไอ้เหือ เจ็บโว้ย กระโดดไม่ได้เลยนี่หว่า ไอ้หมาเวน โอ้เลือด ฉันคิดถึงเหลือเกิน คิดถึงร้านของลุงขายของ <gasps> ศัตรูตัวใหม่ ศัตรูตัวใหม่ โอ้โห หลายตัวเลยทีนี้ เจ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  อย่านะโว้ย โอ้โห เยอะเหลือเกินอ่ะ มียิงปืนไฟฟ้าด้วย โอ้โห damage โอ้ อู้ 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 damage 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 มันจะจะแรงกันไปแล้ว อือหือ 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 เลือดเลือดเลือด ขอเลือดนะครับ ไอ้พวกหมาเวร เจอศัตรูตัวใหม่ถึงสองตัวเลยในวันนี้ ไปไป เก็บเงิน และเดินทางกันต่อ ยาวๆกันไปฮะ ฮึบ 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 มันคืออะไรเอ่ย โอ้ เพชรแดง อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ฉันไม่รู้นะพวกนายเป็นใครแต่เหมือนจะถูกขังมานานนั่นแหละ <laughs> ไป เอาละครับผม ไป เจ็บโว้ย เจ็บ เจ็บเหลือเกิน cutscene นะผมอะ จบสองทับสองแล้วครับผม เอาละฮะ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม